ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ อยู่กับผม Zhevass และก็ผมควรไปต่อหรือพอแค่นี้นะครับ หลังจากที่ผมทำคลิปสั้นแนวนำเสนอไปนะครับ เกี่ยวกับยีราฟของแหล่งที่อยู่อาศัยที่ไม่เป็นธรรมชาตินะครับ Unnatural Habitat ซึ่งมันก็เป็นยีราฟกินเนื้อ น้องบอกว่าชอบมากนะครับ แล้วก็อยากดูแบบคลิปยาวอยากดูแบบคลิปยาว ถ้าใครยังไม่เคยดูอะคลิปยีราฟ ยีราฟในโลกแห่งความจริง และยีราฟในจักรวาลลีโอวินซิเบิลยีราฟเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม กินพืชและเคี้ยวเอื้อง ลักษณะเด่นคือตัวที่สูง ขายาว ลำคอยาว มีเขาหนึ่งคู่ ตัวมีสีเหลืองและสีน้ำตาลเข้มเป็นลาย มีถิ่นกำเนิดในทวีปแอฟริกา ยีราฟกินเนื้อ เป็นสายพันธุ์หนึ่งของยีราฟที่พบเห็นในแหล่งที่อยู่อาศัยที่ไม่เป็นธรรมชาติ ตัวผู้จะมีปากและแขนที่ยาวเหมือนสัตว์กินเนื้อ ส่วนตัวเมียจะมีแขนและเส้นเลือดงอกออกมาจากคอ และมันใช้แขนและเส้นเลือดในการต่อสู้ อย่างไรก็ตามมีหลายทฤษฎีว่ายีราฟพวกนี้มาจากไหน บางก็ว่ามันมาจากการกลายพันธุ์โดยธรรมชาติ จากผู้ถูกล่าให้กลายเป็นสัตว์นักล่า และบ้างก็ว่ามันเกิดจากการทดลองทางวิทยาศาสตร์ และพวกมันก็เล็ดรอดออกมาได้ ถ้างั้นวันนี้เดี๋ยวเรามาทำคลิปยาวกัน Unnatural Habitat นะครับ ก็เป็นผลงานของพี่ Leo Vincible นะครับ ซึ่งมีผลงานแนวสัตว์ประหลาดเนี่ยหลากหลายคล้ายๆกับพ่อใหญ่เทรเวอร์ ที่เราจะเห็นชัดๆนะครับก็คือ Unnatural Habitat Primary Color Man อันนี้ก็มีน้องขอมานะครับ Train Eater The Mega Horn Secondary Color Woman เอ้า มี Primary Color Man แล้วมี Secondary ด้วย มี Monochrome Husk ด้วย แล้วก็ The Watcher อันนี้อะไรวะเนี่ย Chimney Head ไอ Chimney Head นี่น่าสนใจแฮะ ไอตระกูล Head Head นี่เยอะเหมือนกันนะ เราก็อยู่ที่ Unnatural Habitat กันนะครับ ต่อเลยแล้วกันทั้งนั้นไปกวางที่ถูกฉีกเป็นชิ้นๆ อันนี้ถ้าแปลตรงๆก็มาจาก Tear Apart นี่ก็ตรงเลยแหละ ที่ว่าถูกฉีกเป็นชิ้นๆ เป็นกวางสายพันธุ์หนึ่งที่อาศัยอยู่ในถิ่นอาศัยที่ไม่เป็นธรรมชาติ มีการกล่าวกันว่ากวางชนิดนี้มีความฉลาดมาก คอของกวางชนิดนี้ถูกฉีกออกเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อย ว่ากันว่ามันอ่อนมากอ่อนแอกว่ากระดาษที่ถูกตัดด้วยกรรไกรซึ่งหมายความว่าคุณสามารถตัดคอของมันออกได้ด้วยกรรไกรและนักวิทยาศาสตร์ยังกล่าวอีกว่า มีนักล่าคนหนึ่งสามารถจับกวางชนิดนี้ได้ จากคลิปสั้นตอนนั้นนะครับมีน้องบอกว่ามันมาจากเกมเกมหนึ่งหลายเกมนี่แหละมี2เกม บางคนก็บอกในเกมนี้มันดุ้งมาก และบอกว่าบางที่มาเนี่ยมาจากไวรัสบ้าง มาจากปรสิตบ้าง แต่เท่าที่ดูอีกวางนี้แล้วนะครับไม่ทราบว่าไวรัสหรือปรสิตอะไรทำให้อีกวางนี่คอขาดแล้วมันยังลอยได้นะมันอาจจะมีเบื้องลึกเบื้องหลังนะครับเหมือนอีพวก Cartoon Cat Cartoon Dog ก็ได้ไหม วัว แปลตรงเลย ชื่อเล่นว่าวัวเป็นชื่อเดิมของสัตว์ชนิดนี้ แต่จริงๆแล้วรู้จักกันในชื่อ วัวกินวัว เอาละ เริ่มแดกกันเองซะละ มันมีปากที่ใหญ่โตในกระเพาะ นักวิทยาศาสตร์เชื่อว่าวัวชนิดนี้จะกินวัวทุกตัวที่กล้าเข้าไปใกล้ เชื่อฉันเถอะว่ามันกินเนื้อและก็กินเนื้อคนด้วยซ้ำ เชื่อฉันเถอะว่าแรงกัดของปากกระเพาะน่าจะแรงกว่าวาฬเพชฌฆาตจระเข้หรือฉลามขาว และมันเป็นสัตว์ในถิ่นที่อยู่อาศัยไม่เป็นธรรมชาติที่มีแรงกัดแรงที่สุด โอเค เท่าที่ดูนี่ผมว่ามันไม่ใช่แค่หัวมันนะ อีปากกระเพาะมันเนี่ยทั้งตัวแล้ว ชื่อภาษาอังกฤษก็ Cow Eater เลยนะครับ มีแต่ คลิป versus ทั้งนั้นเลยฮะ คนทำคลิป versus เยอะเหมือนกันนะเนี่ย จากจักรวาลนั้นมาปะทะจักรวาลนี้นะครับ แรดนรกเป็นสัตว์ที่อาศัยอยู่ในธรรมชาติที่มีขนาดใหญ่เป็นอันดับ2และสูงเป็นอันดับ2รองจากยีราฟกินเนื้อ มันมีฟันที่กินเนื้อและมีเลือดติดอยู่ด้านหน้า ชื่อเล่นของสายพันธุ์นี้หมายถึงสัตว์นรกที่มีเขาสองเขา แม้จะมีชื่อนี้แต่จริงๆแล้วมันไม่ได้มาจากนรก แต่มันก็ยังเป็นอันตรายถึงชีวิตอยู่ดี เกิดไม่ได้มาจากอวกาศ หรือเปล่าเราก็ไม่รู้นะ ว่าอีแรดนี่มันมาจากอวกาศหรือเปล่า ในคำแปลอังกฤษอาจจะแปลกๆนี่ครับ มีเนื้อติดอยู่บนหน้าก็เพราะว่า ตรงฟันมันแหกออกมา แล้วอีด้านหลัง เหมือนมันกำลังหัวเราะอยู่อะ ขำอะไรฮะ หมี Slender หรือที่รู้จักกันในชื่อ Slender Bear เป็นหมีดำชนิดหนึ่ง มักพบเห็นได้ในที่มืด และเชื่อกันว่าหมีชนิดนี้ดูดเลือดจากหมีทั่วไป มีหนวดบริเวณใต้ท้องเหมือนกับหมี Remain Indoor และมีฟันที่แหลมคมพอที่จะบดขยี้กระดูกของมนุษย์ได้ โดยส่วนใหญ่แล้วหมีชนิดนี้ใช้กรงเล็บในการต่อสู้มากกว่า หมี Slender ได้รับชื่อนี้เนื่องจากรูปร่างที่เพรียวบาง คล้ายกับ Slender Man นี่กำลังจะกินหมีปกติใช่ปะ แต่ดูท่าแล้ว มันตัวใหญ่กว่าหมีธรรมดาเยอะเลยนะ หมี Slender กำลังจะแดกหมีปกติผมเห็นอีกรูปหนึ่งเอานี่ไง อีหมี Slender โอเค เห็นหน้ามันตรงๆแบบนี้แล้ว เหมือนกับอีแรดอะอีแรดทำไมมันต้องยิ้มเหมือนหน้ายิ้มหน้าหัวเราะด้วยอะผมว่าผมได้หน้าปกแล้ว แกะสี่เขาและสามตา เป็นสายพันธุ์หนึ่งของแกะเขาใหญ่ ถูกพบในทุ่งหญ้าที่มีพุ่มไม้พร้อมกับแกะผิดธรรมชาติ หัวของมันมีความแข็งแรงพอที่จะทนทานกว่ากำแพง ผิวและขนสีน้ำตาลและมีหนวดที่หัวและหนัง มันน่าจะเป็นสิ่งมีชีวิตที่อยู่ในแหล่งอาศัยผิดธรรมชาติที่มีการใช้หัวโขกอย่างรุนแรงที่สุด เขาบอกว่ามีสี่เขาสามตาใช่ไหม ว่าแต่อีตัวหลังๆนี่คืออะไร อีตัวหลังนี่มี4ตาด้วยนะ อีกข้างหลังนู่นนี่มีกี่ตาวะเนี่ย10ตา โอ้ไม่ใช่ละ นกเค้าแมวปากหน้า นกฮูกปากหน้า หรือที่เรียกว่านกฮูกปากหน้า โอเค ได้ เป็นนกฮูกชนิดหนึ่ง โดยพบเห็น2ตัวบนกิ่งไม้ นักวิทยาศาสตร์เชื่อว่านกฮูกชนิดนี้จะกินนกฮูกทุกตัวที่กล้าเข้าใกล้ นกฮูกชนิดนี้มีฟันที่แข็งแรงพอที่จะบดขยี้กระดูกของมนุษย์ได้ นกฮูกปากหน้าได้รับชื่อนี้เพราะมีปากที่ใหญ่ที่ใบหน้าและมีหนวดที่หัว ผมว่ามันเหมือนหนูมากกว่านะ อีพวกหนูแฮมสเตอร์อะไรแบบนี้ แต่น้องหลายๆคนบอกว่ามันเหมือนโดนปรสิตผมดูมาหลายชนิดละ แม่งเหมือนจริงนะครับ เหมือนโดนปรสิตจริงด้วย เป็นสุนัขสายพันธุ์หนึ่งที่ถูกพบเห็นที่บ้านของเจ้าของ โดยหัวหนึ่งของสุนัขมีหัวเหมือนสุนัขปกติ ส่วนหัวอีกหัวหนึ่งมีรูปร่างคล้ายฉลาม โดยมีของมีคมอยู่ด้านหน้าหัว ซึ่งของมีคมสามารถเจาะผ่านผิวหนังของสิ่งใดๆก็ได้ แม้แต่สิ่งของอย่างขนสัตว์ สุนัขพันธุ์นี้จึงถูกตั้งชื่อตามสองหัวในสุนัข นอกจากนี้สุนัขพันธุ์นี้ยังมีขามากกว่า4ขาอีกด้วย ใน thumbnail ใน article ในหัวข้อนี้เราก็ไม่ค่อยเห็นชัดนะครับ อันนี้น่าจะชัดกว่านะ หรืออาจจะเป็นเวอร์ชั่นเพิ่มแสง ทำให้ผมนึกถึง The Thing เลยอะ The Thing เอเลี่ยนที่ไม่รู้มันมาจากไหนนะครับ แล้วมันสามารถเข้าไปชอนชัยแทรกแซงร่างกายของคนได้มาได้ ซึ่ง ผมก็ไม่รู้ว่าให้ดูได้หรือเปล่านะครับ sample ถ้าได้ก็จะได้ลงคลิป ถ้าไม่ได้ก็คือเหลือง <laughs> ไม่งั้นก็ไม่ได้ดู ตามประวัติพวกนี้ก็หมดแล้วนะครับ ที่เหลือก็เป็นเรื่องน่ารู้เกี่ยวกับเกม เกมที่เกี่ยวข้องกับ Unnatural Habitat คือ Zoochosis และก็ Zoonomaly นี่ไง ที่น้องบอกตอนแรกๆใช่ปะ น่าจะใช่นะครับ แต่ในรูปภาพในแกลเลอรี่ยังเหลืออีกนะ มีอะไรที่เราไม่ได้ดูอีก Unnatural Crab อีปู ผมเรียกว่าปูหน้าคนได้ปะ อันนี้น่าจะปูหน้าคนได้นะเนี่ย ฉลามบนถนน ถ้าท่านผู้ชมกำลังกลับบ้านยามค่ำคืนนะครับ แล้วไปเจออีนี่กำลังอ้าปากอยู่บนถนนจะทำไงวะเนี่ย เดี๋ยวมันชื่อฉลามถนนไหมหรืออะไร Unnatural Shark เฉยๆ ฉลามไม่ปกติเฉยๆ อันนี้ก็กวางที่ไม่ปกติ กวางหรืออะไรอ่ะ ในนี้เขาเรียกอิงอ่ะ ใช่อิงปะวะ ILK IL ILK อันนี้ก็แพะ ข้างหน้านี่แพะปกติหรือเปล่า แล้วอีข้างหลังนี่แพะไม่ปกติ แต่อีข้างหลังกว่าก็น่าจะแพะธรรมดาหรือเปล่า แต่เท่าที่สังเกตนะครับ เท่าที่เราอ่านมาในแต่ละอันดับเนี่ย อีตัว unnatural พวกนี้มันจะมากินตัวต้นแบบ มันจะมากินอีตัวปกติ เรียกว่า doppelganger ได้ไหมยิ่งเหมือน The Thing ใหญ่เลยนะครับพอ The Thing ก็จะมาเขมือบไอ้พวกปกติแบบนี้แหละ โอเคท่านผู้ชมชอบแบบไหนมากกว่ากันนะครับแบบแนวนำเสนอยีราฟตอนแรกอะยีราฟกินเนื้อ อันนั้นคือแนวนำเสนอนะครับคือผมหาข้อมูลมาก่อน แล้วก็เอามาสรุปแล้วก็พูด หรือว่าเรามานั่งดูพร้อมกัน แล้วก็ได้คุยกันแบบเนี้ย แต่ส่วนตัวผมชอบอย่างหลังนะ <laughs> คอมเมนต์ไว้ข้างล่างได้ ก็สมควรแก่เวลาแล้วนะครับ ผมขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับก็ขอบคุณท่านผู้ชมด้วยนะครับ ที่รับชมรับฟังมาขอบคุณมาก แล้วเจอกันใหม่ part หน้าไป สวัสดีครับ เย้
Got a ghost in my phone. Oh no, oh no. Got a ghost in my phone. Penis no, penis no. Like the number still appears, sending memes from.